เหลือจะเชื่อทุกคนตอนนี้ โรนัลโดของเรา ราคาเน่าเหมือนกัน <laughs> ลุงนี้น่าทำแต่แรกนะ แต่ว่าตอนนี้มันเน่ามากแล้วทุกคนดูดิแม่งพันล้านอะ ยังแพง ดูครับ แต่ละตัว นี่ร่างเก่าเนี่ยพันล้านเน่ามากราคา แล้วก็ดูตัวเก่าไม่ยัง100 ล้านอะ คือแบบราคามันเน่าไม่ไหวเลยนะครับสำหรับคริสเตียโนโรนัลโดนะ ก่อนอื่นก็สวัสดีชาว Fc mobile ทุกๆคนกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องNAINOIZ Channel กันอีกเช่นเคยนะ ในวันนี้นะก็ตามปกคลิปนะครับเราจะมาทำ full ทีมชาติโปรตุเกสกันนะแต่ว่าปัญหาก็คือ โรนัลโดแล้วแหละ ตอนนี้ราคาเน่ามากเลยนะครับตอนแรกเนี่ย กะว่าจะไม่เอาโรนัลโดด้วยซ้ำนะครับแต่ว่าโปรตุเกสอะ พูดถึงโปรตุเกสมันก็ต้องคิดถึงโรนัลโดเปล่าวะมันก็เลยจำเป็นที่ต้องมีนะครับตอนนี้ก็เลย คิดอยู่ว่าจะยังไงดีว่าราคามันเน่ามากนะตอนนี้นะแต่ว่าเราก็คาดไปแล้วแหละนักเตะนะ ตอนแรกเนี่ยถ้าจะไม่ใช้โรนัลโดเลยนะครับจะใช้เป็นโจต้าแล้วก็เป็นยูเซบิโอแทนนะ ยูเซบิโอร่าง TOTY ร่างเก่านะครับมันก็ยังใช้งานได้อยู่แหละ แต่ว่า มันก็ต้องเป็นโรนัลโดเปล่าวะ ผมก็เลยจะใช้เป็นโรนัลโด TY ร่างนี้นะครับผมร่างเก่าเหมือนกัน ราคาก็สามารถแตะต้องได้ <laughs> แต่หากใช้ โรนัลโดร่างที่ดีกว่านี้เนี่ยผมว่างบ ไม่พอแน่นอนนะครับ ก็เลยใช้ร่างนี้ไปแทนนะโอเค ตำแหน่งต่อไปก็คือ LW ครับ LW นึกออกคือตัวเดียวเลยก็คือ Layout นั่นเองนะ Layout เนี่ยผมจะใช้เป็นร่างนี้นะครับ ตอนแรกจะใช้เป็นร่างของทีม All the Season แต่ว่าราคามันแรงเกินไปนะ เราใช้ร่างนี้เป็นเม็ดแดงนะครับราคาถูกดิแล้วก็ stat น่าสนใจนะครับผม และตำแหน่งต่อไปครับก็คือ RW เนี่ยคัดมา3ตัวนะ ตัวแรกก็คือ เนโต้นะครับเนโต้นี่ก็น่าสนใจนะว่าคือมันเป็นตัวที่มีความเร็วนะครับ ความเร็ว108เลยนะถือว่าเยอะเลยนะครับ ตัวนี้ก็น่าสนใจแล้วก็อีกตัวนึงก็คือเบรโดซินวาครับตัวนี้เป็นสายเลี้ยงบอลครองบอลอยู่แล้ว ก็น่าสนใจเหมือนกันแต่ว่าผมจะใช้เป็นตำนานของผมอย่างหลุยส์ฟิโก้นั่นเอง หลายคนก็น่าจะรู้จักกันนะตำนานคนคนนี้นะครับ ก็ใช้ตัวนี้ไปนะ ราคาไม่แรงด้วยครับทุกคน ถือว่าคุ้มค่านะคุ้มราคา เรียบร้อยครับ ตำแหน่งต่อไปก็คือมิดฟิลด์คู่ของเรานะหรือว่า CM คู่นะก็จะมีอยู่2ตัวก็คือวิตินยาแล้วก็บรูโน่เฟอร์นันเดสนั่นเองนะครับบรูโน่เนี่ยผมจะใช้เป็นร่างทีมชาติเหมือนกันนะ ร่างนี้เลยนะครับ ไม่เคยเล่นเหมือนกันแหละแต่ว่ามันก็อยู่ใน เลสราคาที่เราสามารถจับต้องได้นะครับแล้วก็คุ้มค่าคุ้มราคานะ ใช้เป็นเม็ดส้มนะครับผมสำหรับบรูโน่ร่างนี้ ตั้งไว้สัก77ล้านนะไม่แพงนะไม่แพงเมื่อก่อนนี้อย่างแพงเลย และตัวต่อไปครับคือวิตินยานั่นเองนะเอ้ย เดี๋ยววิตินยาที่เราจะใช้เป็นร่างทีมชาตินะครับแต่ว่าผมลืม mark ไว้เดี๋ยว mark ไว้สักครู่หนึ่งนะ โอเคผมเรียบร้อยนะเราไป mark มาละร่างที่เราจะใช้นะสำหรับวิตินยาจะใช้เป็นร่าง ทีมชาตินะครับตอนแรกจะใช้เป็น TOTY นี่แหละ แต่ว่าราคาตอนนี้มันพุ่งไป100เกือบ150ล้านเลยนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือ UCL นั่นเอง ตอนแรกจะใช้เป็นร่างนี้แต่ว่าไปเจอร่างทีมชาติซะก่อนนะก็เลยใช้ร่างทีมชาติดีกว่าoverall สูงกว่าด้วยนะครับ น่าจะคุ้มกว่านะ ก็จะใช้เป็นร่างนี้นะครับใช้เป็นเม็ดแดงครับ80กว่าล้านเองทุกคน ถูกมาก เมื่อก่อนนี้อย่างแพงอะนะก็ปกติแหละเพราะว่ามีตัวใหม่ๆเข้ามานะครับราคามันก็เลย ถูกลงนะส่วนกลางรับเนี่ยเป็นใครไปไม่ได้ครับนอกจาก เปาลินย่านั่นเองตัวนี้บอกเลยว่าถูกใจสุดๆทุกคนเปาลินย่าเนี่ย เป็นกลางรับที่ผมโคตรชอบเลยเว้ย คือเกมรับคือแน่นมากนะครับคืออัพโล่เนี่ยผมอัพโล่อย่างเดียวเลยนะครับ ก็คืออัพอันนี้นะเนี่ยผมอัพโล่อะแบบเกมรับแบบตึงเปี้ย ชอบมากนะครับผมจะเลือกใช้เป็นร่าง ครบรอบ1ปีก็แล้วกัน ร่างสีเขียวนะ143ล้านครับโอเค ตำแหน่งนี้ลงทุนหน่อยนะทุกคนเพราะว่า เป็นตำแหน่งที่สำคัญพอสมควรนะครับในเรื่องของเกมรับนะ ตำแหน่งต่อมาครับก็คือเซนเตอร์แบ็กคู่นั่นเองนะ ก็เลือกใช้เป็น2ตัวนะครับริคาโดคาวาโยแล้วก็รูเบนดิอาสนะครับผม2ตัวนี้ก็เก่งอยู่แล้วแหละแต่ว่าไม่รู้เหมือนกันว่าคาวาโยมันมีร่างที่ดีกว่านี้หรือเปล่านะครับอันนี้ไม่แน่ใจนะ ก็ใช้เป็นร่าง Team of the Season ไปก่อนก็แล้วกันนะครับ ส่วนรูเบนดิอาสเนี่ยผมใช้เป็นร่างทีมชาติโปรตุเกสเลยนะครับตัวนี้นี่เก่งอยู่แล้วทุกคนไม่พูดอะไรมาก สำหรับรูเบนดิอาสเก่งอยู่แล้วนะครับ ก็จะใช้เป็นเม็ดแดงนะครับราคาถูกดีไม่แพงด้วยนะ ตำแหน่งต่อมาครับก็คือ LB RB นั่นเองนะสำหรับ RB เนี่ยก็แน่นอนครับ เราจะใช้เป็นดาโลนะ ดาโลร่างทีมชาตินะครับผม เมื่อก่อนนะเคยลองใช้งานลองเล่นอยู่นะถือว่าดีเลยนะครับแต่ว่าไม่รู้เหมือนกันว่าอัปเดตมา patch ล่าสุดเนี่ยมันยังใช้งานได้หรือเปล่านะ อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับแต่ว่าก็ซื้อมาก่อนก็แล้วกันฟูลทีมชาติโปรตุเกสนะมันต้องมีนะครับ ส่วน LB เนี่ยตอนแรกจะใช้เป็นกาเซโลกับนูเนส ในร่าง Team of the Season นะครับแต่ว่าพอดีเลย ไปเจอมานะครับเจ้ากาเซโล ร่างนี้นะร่างนี้สามารถโยกไปเล่น LB ได้นะครับ ก็เลยจะใช้เป็นเจ้ากาเซโร่ร่างนี้นะครับผม ตักเม็ดแดงพอทุกคน โอเคเรียบร้อยครับ และตำแหน่งสุดท้ายครับตำแหน่งนี้ไม่มีไม่ได้ก็คือผู้รักษาประตูนั่นเองนะ ก็จะใช้เป็นเดียโก้คอสตานะครับ สำหรับเดียโก้คอสตาเนี่ยไม่เคยใช้เลย <laughs> ไม่รู้เหมือนกันว่าจะดีหรือเปล่าแล้วก็อันนี้เป็นร่างใหม่เลยครับร่างที่ OTY นะ เอ้า โอ้โหแล้วเม็ดแดง200ล้านครับทุกคนแล้วงบเราเหลือไม่ถึงว่ะ เอาไงดีวะเนี่ย จะใช้เป็นร่างอื่นไหมเดี๋ยวขอดูร่างอื่นก่อนนะครับ ว่ามีหรือเปล่า โอ้ my god ไม่ถึงครับไม่ถึงครับทุกคน เราต้องใช้ร่างนี้แหละแต่ว่าเราจะเปลี่ยนไปใช้เม็ดม่วงแทนนะ เรามีมัชเชอยู่นะครับแต่ค่อยไปอัพขึ้นแดงก็แล้วกันนะสำหรับ ผู้รักษาประตูของเรานะครับ โอเคเรียบร้อยทุกคน นี่ก็คือหน้าตานักเตะที่เราทำการสั่งซื้อไปทั้งหมดนะครับผมก็ประมาณนี้แหละ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีก็แล้วกันนะตอนเอาลงทีมนะครับว่า มันจะเป็นยังไงนะครับ เรียบร้อยครับผมนี่ก็คือฟูลทีมชาติโปรตุเกสของผมนะครับหน้าตาก็จะประมาณนี้นะในงบ 1,000 ล้านนะครับ OVR เนี่ยอยู่ที่103นะครับผมก็ถือว่าใช้ได้นะไม่ได้น่าเกลียดอะไรขนาดนั้นนะครับ ก็ประมาณนี้แหละ แล้วก็ ผู้รักษาประตูของเราตอนนี้เป็นเม็ดม่วงใช่ไหมเราเนี่ยจะอัพเป็นเม็ดแดงนะครับ โดยใช้มาร์เชของเรา ไม่รู้เหมือนกันว่าจะใช้กี่ตัวนะไม่มีสูตรอะไรทั้งนั้นแหละ ใช้ความรู้สึกล้วนๆทุกคน ความรู้สึกมันบอกว่าให้ติ๊กให้หมดนี่ไง ส่วนตัวที่ไม่ถูกเลือกเราก็ใช้ตัวนั้นครับแล้วก็กดไป เรียบร้อยทุกคน แดงง่ายมาก easy แดงแบบง่ายๆทุกคน เรียบร้อย ลองไปทำตามกันดูนะ <laughs> แต่ไม่การันตีเนี่ยว่าได้จริง 100% นะ คือทีมนี้เนี่ยถ้าอัพเสร็จมันก็ต้องขายต่อใช่ไหม งั้นเราจะเพิ่มมูลค่าครับโดยการอัพไปเม็ดส้ม ตัวแรก ตัวแรกไม่รอดครับแตก ตัวที่2มา สูตรเดิม ได้หรือไม่ แตกเหมือนกัน ใช่ มาสักตัวดิเม็ดส้ม ถาบจริง2ตัวเอาเบิ้ลเลย โอ้ ไม่ได้เลยทุกคนโหเสียมาเช่ไป พอสมควรเหมือนกันนะ ไม่ส้มเลยครับ โอเคไม่เป็นไรถือว่าเป็นการทดลองก็แล้วกันนะ โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูกันแล้วกันว่าทีมทีมนี้เอาไปเล่นจริงแล้วมันยังไหวอยู่หรือเปล่านะสำหรับทีมนี้นะครับ มาทุกคนหลังจากที่ไปลองเล่นมาหลายๆเกมนะรู้สึกว่ามันค่อนข้างอืดไปหน่อยนะครับก็เลยไป อัพเวลมาแล้วก็มาเล่นอีกที ซึ่งความรู้สึกแตกต่างกันพอสมควรนะเนี่ยรู้สึกว่าพิ้วขึ้นนะครับ เลยเอา มา สวยครับ แล้วปั่นโอ้โหแล้วโรนัลโด เรียบร้อยครับผม 1-0 โอ้โห อัพเวลปุ๊บ พลังมาปั๊บ แล้วมันยิงไงวะเนี่ย ถือว่าก็โอเคนะโอเคครับอัพเวลก็ถือว่าเล่นได้เลย อยู่ทุกที่ถูกเวลาซะจริงโรนัลโดของเรา เรียบร้อยครับผมขึ้นนำไปก่อน 1-0 นะ โยนมาโอ้ยไม่ทันว่ะ เฮ้ยโอเค ไปครับ โรนัลโดโยกโอ้โหเขาดักทางถูกว่ะเฮ้ย แล้วเขามาไงดีอาร์ตสวยครับ สวนครับลูกนี้ ฟิโก้สวย เฮ้ย ทำไมรู้สึกว่ามันส่งช้าๆมัน delay แปลกๆวะเนี่ย สวยบอลสวยครับ โรนัลโด เฮ้ยโอ้โหแล้ว รู้สึกว่ามัน skill มัน delay นะทุกคน delay แปลกๆนะครับ วิตินยา ช้าไป แล้วทีมเขาแบบเข้าบอลเร็วมากเลยนะ ไปครับ วิตินยามาที่โรนัลโดแล้วโอ้โหตอกส้นโอเคยังได้ เฮ้ยดียังตามซ้ำได้ รู้สึกว่า skill มัน delay นะ ไม่รู้เหมือนกันเพราะอะไรเนี่ย โอเค วิตินยารู้งานนะครับวิ่งมาซ้ำ เป็นประตูเข้าไปนะ เราต้องใจเย็นๆโอ้โหแล้ว อ่านทางถูกซะด้วย เฮ้ยโอ้โหแล้วเจ้ากาเซโลยืนรอบอลอะไรวะเนี่ย โอเคครับยังเก็บได้นะ ส่งไปโรนัลโดตอกส้น skill โอ้โห โรนัลโด เมื่อกี้ผมกด skill ไปแล้วนะแต่ว่าโรนัลโดมัน skill ไม่ออกนะครับแปลกๆละแปลกๆละ แย่งไม่ทันว่ะ เขามา ดาโลสวยครับ มา โรนัลโด ฟิโก้ โหนี่มีความเร็วปะวะ ทำไมดูช้าๆแล้ววิตินยา เรียบร้อยทุกคน วิตินยาเอาเรื่องจัด ยืนถูกที่ถูกเวลาซะด้วย ดูครับ ดูฟิโก้ แล้ววิตินยา อย่างสวยลูกนี้ซัดนอกกรอบด้วยนะครับ ขึ้นนำ 3-0 ทุกคน เราได้เตะมุมครับ เฮ้ย ได้ปะโอเคยังได้ครับ ยังได้อยู่คาวันโย เฮ้ย ถือว่าใช้ได้นะคาวันโยนะ ผมว่าโหม่งไกลอยู่นะครับเมื่อกี้ ดูครับ อ้าวเฮียแล้วมุมแบบ <laughs> คือระยะมันไม่ได้จ่อๆนะแต่ว่าก็ยังหม่งได้ถือว่าโชคเข้าข้าง โชคยังเข้าข้างอยู่ลูกนี้ ทุ่มมา ฟิโก้สวยเอ้ย ได้อยู่ โอเคแล้วเลเอาโล่งๆเลเอาโล่งๆโยกมาแล้ว ไม่เหลือทุกคนลูกนี้ โอ้โหราฟาเอลเลเอาครับ บอลเข้าทางจัดเลยของเรา <laughs> ยืนโล่งๆเลยครับยังได้บอล เรียบร้อยครับ 5-0 เลย แต่เขาไม่ออกด้วยเนี่ยถือว่าโชคดีมากเลยนะครับเนี่ยที่เจอคู่ต่อสู้ไม่ออกเลย แล้วปกติแม่งยิงสักประมาณ2ลูกนี่ออกแหละ แต่นี้ยิงไป5ลูกเลยเขายังไม่ออกเลย ทุ่มมาโอ้โหทุ่มไกลจัด อีกลูกเลยไหม โอ้โหแล้ว จบเกมครับเกมนี้ก็ชนะไป5-0นะ เราจะเล่นเกมไวทุกคน ส่งมา โรโล ฟิโก้มีพื้นที่ เดี๋ยววิ่งหนี เฮ้ย โอ้โหไม่มีใครอยู่ตรงนั้นเลย ใครฟาวอ่ะ เฮ้ยเราได้เหรอ อ้าว อ้าวโล่งๆแบบนี้ เรียบร้อยดินี่ไง ไม่เหลือครับทุกคน โล่งแบบนี้ ยืนโล่งๆเลย ดูครับ แล้วเพิ่งรู้ว่ามีมุมนี้ด้วยนะระยะใกล้มันสามารถเปลี่ยนมุมได้ด้วยนะครับ ถือว่าลูกนี้โชคดีพอสมควรเลยแหละ บูโน่เปิดมา โอ้โหแล้วลึกว่ะ อ้าว ไหลแบบนี้ก็เรียบร้อยดิโอ้ยแย่งไม่ได้เหรอ ยังได้ครับยังได้โอ้โห ได้ฟาวล์ด้วยว่ะ ฟรีคิกลูกนี้ บูโน่ เรียบร้อยครับ ไม่เหลือคน แต่ละลูกที่ได้นี่คือเกมนี้ค่อนข้างง่ายพอสมควร <laughs> ดูครับ ฟรีคิกก็ยังง่ายเหมือนเดิมนะเกมนี้ อ้าวออกเลยครับโอเคทุกคนก็ประมาณนี้ก็แล้วกันเดี๋ยวไปดูสรุปท้ายคลิปนะครับว่า ทีมนี้มันเป็นยังไงนะหลังจากที่เล่นมานะครับ เรียบร้อยครับทุกคนเป็นยังไงกันบ้างนะสำหรับฟูลทีมชาติโปรตุเกสของผมนะ ก็ส่วนตัวเนี่ยหลังจากที่ไปเล่นมานะครับก็ถือว่าเล่นได้นะเล่นได้นะครับแต่ว่าต้องอัพเวลนะ ต้องมีเลเวลหน่อยนะครับถ้าหากไปเล่นเพียวๆแบบไม่ใส่เลเวลเลยเนี่ยบอกเลยว่าไม่ไหวนะทุกคน เลเวลเนี่ยสัก20ก็น่าจะไหวนะสักเวล20อะไรพวกนี้ก็ น่าจะเล่นสนุกขึ้นแล้วอะไรครับก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะสำหรับฟูลทีมชาติโปรตุเกสนะครับก็ใครที่สนใจอยากจะทำอยู่นี่ก็สามารถดูคลิปนี้เพื่อเป็นแนวทางได้นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับหากใครดูคลิปนี้แล้วชอบก็ช่วยกันกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปกันด้วยนะครับถ้าหากมีตรงไหนที่ผมพูดผิดเนี่ยก็ต้องขออภัยกันด้วยนะโอเคเอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับ See you again next time. Goodbye ครับ